รู้หรือไม่อยากกินแตงโมให้อร่อยต้องเลือกชนิดให้ถูกกับเมนู แตงโมหนึ่งในผลไม้ยอดนิยมของคนไทยด้วยรสชาติที่หวานฉ่ำทั้งยังช่วยเพิ่มความสดชื่นคลายร้อนให้กับคนไทยทุกคน สวัสดีครับพบกับผมมาร์คจิรยุทธ์ตอนนี้เราอยู่ในรายการรู้หรือไม่รายการที่จะมาเผยเคล็ดไม่ลับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการเลือกแตงโมแตงโมเป็นหนึ่งในผลไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานทุกยุคทุกสมัยแตงโมนำมาทำได้หลากหลายเมนูแต่จะทำให้เมนูนั้นๆอร่อยขึ้นต้องเลือกประเภทแตงโมให้เหมาะสมเคล็ดลับในการเลือกจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ตรงหน้าผมตอนนี้นะครับก็เป็นแตงโมแต่ละประเภทของเจียไตนั่นก็คือแตงโมซอนญ่าพลัสแตงโมทัมอัพแตงโมเมย่าและแตงโมแบล็คบอมศูนย์ศูนย์หกครับ มาพูดถึงประเภทแรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือแตงโมซอนญ่าพลัสจุดเด่นของเขาเนี่ยจะมีเนื้อแดงสดใสรสชาติหวานเจี๊ยบชื่นใจเนื้อกรอบเนื้อเยอะและที่สำคัญเมล็ดน้อยครับแตงโมซอนญ่าพลัสเหมาะกับเมนูทานสดหรือถ้าใครอยากได้ความหวานเพิ่มเติมสามารถนำปลาแห้งมาโรยด้านหน้าได้เพิ่มเติมนะครับ แตงโมซอนญ่าพลัสเหมาะกับการทานสดดูเนื้อของเขานะครับเขาจะมีสีแดงกรอบน่ารับประทานมากๆเลยล่ะครับ หวานฉ่ำมากๆเลยล่ะครับ ประเภทที่สองนั่นก็คือแตงโมเมย่าซึ่งเราจะเรียกว่าชูการ์เบบี้แตงโมจะมีทรงหมอนยาวลูกดำสีสวยเนื้อละเอียดรสชาติหวานละมุนผลสีเขียวเข้มเป็นลายทางและที่สำคัญเนื้อของเขาเยอะมากๆครับ แตงโมเมย่ามีเนื้อสีแดงหวานฉ่ำเหมาะกับเมนูปั่นเพราะมีกลิ่นหอมเวลาเอาไปปั่นจะมีน้ำเยอะและมีกลิ่นหอมหวานครับ อืมกลิ่นหอมหวานมากๆเลยล่ะครับประเภทที่สามนะครับนั่นก็คือแตงโมทัมอัพแตงโมลูกลายชูการ์เบบี้ผลทรงกลมรีลักษณะเด่นคล้ายแตงโมญี่ปุ่นคือลูกเขียวเข้มจนเกือบดำเนื้อของเขาเนี่ยจะแน่นมากๆเลยล่ะครับกรอบอร่อยเป็นสายพันธุ์ที่มาแรง อืมเนื้อเขากรอบแล้วก็หอมมากๆเลยครับผม แตงโมทำอัพเหมาะสำหรับทานสดและปั่นเพราะเนื้อกรอบกลิ่นหอม ประเภทที่สี่แตงโมแบล็คบอมศูนย์ศูนย์หกแตงโมลายชูการ์เบบี้เหมือนกับแตงโมเมย่าผลทรงหมอนเหมือนกันแต่ลูกมีสีดำเข้มและไม่ลายทาง จุดเด่นเนื้ออร่อยหวานแดงฉ่ำเนื้อกรอบละเอียดแน่นเหมาะกับเมนูปั่นเพราะมีกลิ่นหอม เป็นอย่างไรกันบ้างครับนี่ก็คือแต่ละประเภทของแตงโมเจียไตอยากกินแตงโมให้อร่อยต้องเลือกชนิดให้ถูกกับเมนูนะครับครั้งหน้าผมจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากต้องติดตามห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ